ฉะนั้นเรื่องการ ทำสมาธิจึงเป็นเรื่องแก้ จิตของเรา ฉะนั้นจึงต้องเป็นจำเป็นต้องรู้ไง กินต้องรู้ว่า รู้ความคิดตัวเอง ยืนเดินนั่งนอนต้องทันอารมณ์ตัวเอง ไม่งั้นแล้วเราก็ยังเป็นโมหะอยู่ นี่เป็นเครื่องทดสอบนะ มาถึงขั้นนี้เราจะต้องพูดกัน ว่าเราได้อะไรได้ยัง ว่าตามจิตทันหรือยัง ถ้ายังไม่ทันแสดงว่ายังเป็นสมถภาวนาอยู่ ยังไม่เป็นวิปัสสนา กินไม่รู้ความคิดนั่งไม่รู้ความคิดนอนไม่รู้ความคิดยืนเดินนั่งนอนตามจิตไม่ทัน ไม่เห็นความเกิดดับของจิต ไม่เห็นการเกิดของจิต ไม่เห็นการดับนี่ ยังเป็นวิปัสสนาไม่ได้ ยังเป็นวิปัสสนึกอยู่ ฉะนั้นจำเป็นจะต้องเคี่ยวเข็นเราให้รู้ทัน เพื่อจะได้ควบคุมจิตของเรา ฉะนั้นพระโสดาบันจิตจึงตื่นอยู่กับพุทโธไง พระโสดาบันจึงตายและไม่ไปนรกจึงไปสวรรค์อย่างเดียว เพราะมีผู้รู้นำไป ฉะนั้นปุถุชนคนทั่วๆไปเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปกับใคร จะไปกับคนรู้หรือไม่รู้ยังไม่รู้ ถ้าไปกับคนรู้ก็ไปสวรรค์ ถ้าไปกับคนไม่รู้ก็ไป เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือไปนรกหรือเป็น สัมภเวสีไป เหมือนอย่างพวกที่อุบัติเหตุตายเนี่ย ตัวเองตายตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองตายเลย ยังเดินหาบ้านตัวเอง ยังเดินหาญาติตัวเอง กว่าจะรู้ตัวเองตายต้องนาน แล้วก็ยังหาที่เกิดไม่ได้อีก การไปจากโลกเนี่ยมันไปไกลมาก การตายจากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้าเนี่ยมันไกลเหลือเกิน ไม่รู้เราจะกลับมาเกิดเจอพระพุทธเจ้าหรือเปล่า จะกลับมาทันพระศรียะเมตไตรหรือเปล่า จะได้มาบวชได้มาภาวนาจะได้มาปฏิบัติหรือเปล่า ถ้าตายไปจากชาตินี้ ไม่รู้จิตเราจะฉลาดหรือจะโง่ไปข้างหน้า จะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็ไม่รู้ ถ้าจิตดวงนี้ตั้งไว้ด้วยศีลธรรมมั่นคง ก็คงจะพอที่พึ่งได้ว่าไปดี แต่ถ้าพลาดพลั้งแล้วเราไม่ได้ตั้งไว้อยู่ในศีลธรรมให้ดีงามเนี่ย มันตายไปแล้วไม่รู้จะไปไหน มันตายมันตายแน่ ตายทุกคน มันไปแน่ ไปไหนเท่านั้นเอง ฉะนั้นจำเป็นจะต้องเป็นพุทธะขึ้นมาในใจ จึงต้องมาปฏิบัติฝึกตนไว้ก่อนเนี่ย เตรียมตัวไว้ก่อน เพื่อจะได้ เป็นธรรมประคับประคองจิตใจตัวเองไม่ให้ตกไปในที่ต่ำ สร้างบารมีไว้ตรงนี้ เพื่อแน่ใจในตัวเอง โสดาบันแน่ใจสกิทาคานาพระอรหันต์ นั่นเป็นผู้ที่แน่ใจ เขาไม่หวั่นไหวแล้ว แต่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายยังเป็นปุถุชน คนธรรมดายิ่งไม่ปฏิบัติยิ่งมีที่พึ่งไม่ได้เลย ถ้าปฏิบัติก็ยังจะเกาะศีลธรรมไปได้ เวลาจะตายเราก็ไม่ต้องนึกถึงใคร นึกถึงว่าบุญที่เราทำไว้เท่านั้นที่จะไปกับเราได้ ลูกหลานไม่ใช่ของเรา บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา ตัวเราก็ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ความนึกคิดก็ไม่ใช่ของเรา นอกจากจิตที่มีสติสมาธิปัญญาตัวรู้เท่านั้นที่จะ ปล่อยวางความทุกข์ต่างๆออกไป ทำจิตให้ว่างเท่านั้นเอง ที่สุดเราต้องหัดตายให้เป็น ต้องไปทำจิตให้ว่าง มันไม่มีอะไรนะในโลกนี้ แต่เราพยายามเข้ามามีโน่นมีนี่เอง เราคิดว่าเรามีโน่น เราคิดว่าเรามีนี่ เราก็พยายามจะหาให้มันมีมากๆ แต่ที่จริงแล้วคนเราไม่มีอะไรเลย ร่างกายสังขารนี้พิจารณาแล้วมันก็เป็นของอาศัยทั้งหมด ไม่ใช่ของเรา อยู่ไม่ได้ ต้องคิดอย่างนั้น มันจึงจะเป็นปัญญา ฉะนั้นจึงว่ามาปฏิบัติเนี่ยจึง เห็นกิเลสในตัวเรา เห็นจิตเรา จิตเราเนี่ยมันท้าทายอยู่แล้วว่า ใครมีสติดีก็เห็น ใครมีปัญญาดีก็ละได้ ถ้ามีสติดีก็พอเห็นได้ มีสมาธิดีก็มีปัญญาได้ ก็จะเข้าใจตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ ใครจะมาบอกเรา เรื่องของจิต มันหยิบกันมาให้เหมือนเงินเหมือนทองไม่ได้ มันต้องเป็นนิสัยปัจจัยของ ภูมิปัญญาของเราเองที่จะปฏิบัติได้ ฉะนั้นก็ต้องสำรวจดูว่าเราทำมาได้แค่ไหน เดินได้ตามดูจิตทันไหม นั่งกินเดินนั่งนอนตามดูจิตทันไหม จิตมันเป็นอย่างไร ถ้าค้นหาจิตว่ามันเป็นศีลสมาธิ มีปัญญา มีจิตมันเป็นอย่างไร สว่างสงบอย่างไรก็จะรู้ทันว่านี่จิตของเรา เจ็ดวันนี้ได้ พัฒนาไปแค่ไหน <coughs> ก็จะเกิดกำลังจิตปีติ มีความสุขกว่าที่ก่อนมา ก่อนมานั้นรู้สึกว่าสงสัย ไม่แน่ใจ ลังเล จะได้ยังไง ก็ความสงสัยมัน เป็นนิวรณ์ นึก ท้อถอย แต่พอมาถึงจุดนี้ เรามาได้รับการอบรมจิตของเรา เราก็เริ่มสว่างขึ้น จากกายก็เบา จิตก็เบา ความเพียรก็แรงกล้าขึ้น ธรรมที่ได้ปรากฏในตัวเราก็มีขึ้น เกิดจากความที่ทันจิตเรา เข้าไปถึงสภาพ ความว่างบ้าง คือปล่อยวางเป็น เมื่อก่อนปล่อยวางไม่เป็น อย่างนี้ปล่อยวางเป็น ให้เรากลับไปบ้านเราจะเอาธรรมะอันนี้ไปใช้ปล่อยวางให้เป็น ก็จะได้ชีวิตที่ดี ก็ถือว่าได้ปฏิบัติธรรม ได้รู้เข้าใจในธรรม เจ็ดวันนี้ก็ควรจะได้อะไรที่เป็นประโยชน์ แก่ตัวเอง <coughs> ที่พระท่านให้นับคำข้าว โยมก็สงสัยว่าจะต้องนับทำไม กินมันแต่เล็กจนโตเพราะมีใครสอนให้นับ เดินก็ต้องมาทำช้าๆย่องๆ ทำได้อะไร คำตอบมันก็อยู่ที่ตัวเรา ว่าเราทำถึงทำได้ ที่ว่าสมถะทำใจให้สงบวิปัสสนาทำให้รู้ทันจิต